สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ เรื่องดาวอ่ะซึ่งเรื่องดาวก็จะแบ่งออกเป็นสองเรื่องย่อยก็คือ ความแตกต่างของดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์นะคะ แล้วก็ตำแหน่งแล้วก็เส้นทางการขึ้นตกของกลุ่มดาวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องความแตกต่างของดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ค่ะ เรามาดูคำศัพท์ altitude นะคะ คือมุมเงย azimuth นะคะ ก็คือมุมทิศ planet นะคะ คือดาวเคราะห์ star คือดาวฤกษ์ star map คือแผนที่ดาวค่ะ เมื่อมองท้องฟ้าตอนกลางคืนนะคะ ในพื้นที่ที่ปลอดแสงจากอาคารบ้านเรือน เช่น ชานเมือง ในป่าบนยอดเขานะคะ จะมองเห็นดาวจำนวนมากกว่าในพื้นที่เขตเมืองนะคะ ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างจากอาคารบ้านเรือนนะคะ ที่รบกวนการมองเห็นของเรา ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ดาวบนท้องฟ้าไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะ เพียงแต่เรามองไม่เห็น หากเราสังเกตโดยละเอียดแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ จะพบว่าดาวบนท้องฟ้านะคะ มีลักษณะที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายนะคะ เช่น การกระพริบนะคะ แล้วก็แสงสว่าง แล้วก็สีตำแหน่งบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ อันนี้เป็นดาวบนท้องฟ้านะคะ ก็จะมีทั้งดาวฤกษ์แล้วก็ดาวเคราะห์ค่ะ คำว่าดาวนะคะ ในภาษาไทยตามพจนานุกรมนะคะ ฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะ ดาวหมายถึงสิ่งที่เห็นเป็นดวงเล็กๆนะคะ มีแสงในท้องฟ้าเวลามืดนะคะ เช่นดาวประจำเมือง ดาวเหนือ แต่ในภาษาอังกฤษนะคะ ระบุอย่างชัดเจนไว้สองประเภท คือดาวฤกษ์นะคะ เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง มองเห็นนะคะ เป็นดาวที่ ส่องสว่างกระพริบระยิบระยับนะคะ ความสว่างไม่คงที่ และดาวเคราะห์นะคะ เป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวในตัวเองนะคะ แต่มองเห็นเป็นดาวที่มีสีนวลนิ่งนะคะ มีความสว่างคงที่ เนื่องจากแสงดวงอาทิตย์นะคะ ตกกระทบมาที่ดาวเคราะห์ และสะท้อนกลับมาสู่ในตาของเรานั่นเองค่ะ อ่าอันนี้เป็นดาวที่มองเห็นบนท้องฟ้านะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ อ่ะหากเราใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ ที่มีกำลังขยายสูงนะคะ ในการสังเกตดาวเคราะห์ จะพบว่ามีลักษณะเป็นดวงที่มีขนาดชัดเจนนะคะ สามารถวัดความกว้างได้นะคะ มีหลากหลาย เช่นดาวพุธแล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ มีสีขาว ดาวอังคารมีสีแดงนะคะ ดาวศุกร์แล้วก็ดาวเสาร์มีสี ขาวอมเหลืองนะคะ ซึ่งแตกต่างจากการสังเกตดาวฤกษ์นะคะ ไม่ว่าจะใช้กล้องโทรทัศน์ที่มีกำลังขยายสูงเท่าใดนะคะ ก็จะเห็นเป็นจุดสีแดงเท่านั้นเองค่ะ อ่ะอันนี้กล้องโทรทัศน์นะคะ แล้วก็การใช้กล้องโทรทัศน์ในการดูดาวค่ะ อ่ะอันนี้ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ ไม่เคยเห็นกล้องโทรทัศน์นะคะ นักเรียนสามารถดูตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นกล้องโทรทัศน์ในการดูดาวนะคะ อ่ะดาวเคราะห์นะคะ มีรากศัพท์มาจากคำศัพท์ในภาษาละติน เรียกว่า wander นะคะ แปลว่าผู้สัญจรหรือนักเดินทาง ตำแหน่งบนท้องฟ้าของดาวเคราะห์นะคะ ที่เปลี่ยนไปทุกวันเมื่อเทียบกับกลุ่มดาวฤกษ์ที่มีตำแหน่งประจำนะคะทำให้มองเห็นเป็นกลุ่มดาวซึ่งมีรูปร่างคงที่นะคะ และไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นระบบจักรวาลระบบสุริยะนะคะ ซึ่งครูมีวิดีโอให้นักเรียนได้ดู
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอวกาศน่ารู้นะครับ หลังจากที่พวกเราได้รับความรู้เรื่องนอกกาแล็กซี่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านของเราทั้ง แปด ดวงกันดีกว่าครับว่าเขาเป็นยังไง โอเค ถ้างั้นเราก็ไปชมกันเลยครับ ดาวเคราะห์เพื่อนบ้านดวงแรกของเราในระบบสุริยะนะครับก็มีชื่อว่าดาวพุธนั่นเองนะครับ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Mercury นั่นเอง ดาวพุธนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุด ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าดวงจันทร์ของโลกเราเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุด โดยอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เพียง ห้าสิบแปด ล้านกิโลเมตร ดาวพุธนะครับจะร้อนจัดในเวลากลางวัน และจะหนาวจัดในเวลากลางคืน โดยพื้นผิวด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์จะมีอุณหภูมิสูงมาก ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์จะมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง พื้นผิวส่วนใหญ่ของดาวดวงนี้นะครับเต็มไปด้วยฝุ่นและหิน มีหลุมลึกมากมายคล้ายดวงจันทร์ ไม่มีอากาศและน้ำ และดาวพุธนะครับจึงเป็นดาวที่มีความแห้งแล้งเป็นอย่างมาก ดาวพุธนะครับใช้เวลาเพียง แปดสิบเจ็ดจุดเก้าหกเก้า วัน ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ซึ่งเป็นการโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่เร็วที่สุดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ ดาวพุธยังมีการหมุนรอบตัวเองในทิศทางเดียวกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์หมุนจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก โดยใช้เวลาการหมุนรอบตัวเองรอบละ ห้าสิบแปดจุดหกสี่หกเอ็ด วัน ซึ่งหากพิจารณาจากคาบของการหมุนและคาบของการเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์แล้ว จะพบว่าระยะเวลากลางวันถึงกลางคืนบนดาวพุธจะยาวนานถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วัน ซึ่งถือว่ายาวนานที่สุดในระบบสุริยะครับผม ดาวเคราะห์ดวงต่อไปนะครับมีชื่อว่าดาวศุกร์นะครับหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่าวีนัสนั่นเอง ดาวศุกร์นะครับมีขนาดเล็กกว่าโลกเราเล็กน้อยนะครับหรือพอๆกับโลกเราเลยก็ว่าได้นะครับ จนได้ชื่อว่าเป็นดาวฝาแฝดของโลกเรานั่นเองนะครับ เป็นดาวเคราะห์ที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดในระบบสุริยะนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าดาวศุกร์นะครับเต็มไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และไนโตรเจน ซึ่งมีความหนาห่อหุ้มดาวศุกร์ไว้คล้ายกับตู้กระจกกันความร้อนเลยนะครับ จึงทำให้มีพื้นผิวอุณหภูมิสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส จนถือว่าสูงที่สุดในหมู่ดาวเคราะห์ที่โคจรในระบบสุริยะนั่นเองนะครับ และมีไอหมอกของกรดกำมะถันปกคลุมอย่างหนาแน่น ดาวศุกร์นะครับสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า เนื่องจากว่าความสว่างนะครับรองลงมาจากดวงจันทร์นั่นเอง ดาวศุกร์นะครับอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สองด้วยระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยแปด ล้านกิโลเมตร หากคุณเห็นดาวศุกร์ในตอนหัวค่ำนะครับจะเรียกว่าดาวประจำเมือง แต่ถ้าหากคุณเห็นในตอนเช้ามืดก็จะเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์นั่นเองครับผม ดาวเคราะห์ดวงต่อไปนะครับมีชื่อว่าโลกนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Earth นั่นเองนะครับโลกเรานะครับมีอายุประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านปีนะครับแกนโลกของเรานะครับเอียงประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า องศานะครับเส้นรอบวงของเส้นศูนย์สูตรนะยาว สี่หมื่นเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะและมีขั้วโลกยาว สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับโลกเรานะครับได้รับฉายาว่าดาวเคราะห์สีน้ำเงินนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นดาวที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะครับและโลกเรานะยังมีดวงจันทร์เป็นบริวารหนึ่งดวงนะครับโลกเราหมุนรอบตัวเองในทิศทางเดียวกับการโคจรรอบของดวงอาทิตย์นะโลกจะหมุนรอบตัวเองในหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทำให้เกิดกลางวันและกลางคืนนั่นเองนะครับนอกจากโลกจะหมุนรอบตัวเองแล้วนะครับโลกยังมีการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบนะใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันนะเรียกว่าหนึ่งปีฤดูกาลนะครับจะเห็นได้ว่าหนึ่งปฏิทินเนี่ยกำหนดไว้เพียง สามร้อยหกสิบห้า วันเท่านั้นนะแต่ในความเป็นจริงแล้วในแต่ละปีจะมีวันเกิดมาใหม่ ยี่สิบสี่ วันนะเมื่อครบ สี่ ปีจะมีวันเกิดมา เก้าสิบหก วันนะครับดังนั้นจึงต้องเพิ่มวันพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งวันนะในทุกๆสี่ ปีนะดังนั้นนะในเดือนกุมภาพันธ์นะก็จะมี ยี่สิบเก้า วันนั่นเองครับผมในเดือนธันวาคมนะโลกจะเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะและในเดือนมิถุนายนโลกจะอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุดนะและในเดือนมิถุนายนนะขั้วโลกเหนือจะหันเข้าหาดวงอาทิตย์ทำให้ซีกโลกเหนือนะเป็นฤดูร้อนและในช่วงกลางวันยาวนานกว่ากลางคืนขณะที่ซีกโลกใต้นะครับเป็นฤดูหนาวและช่วงเวลากลางวันจะสั้นกว่ากลางคืนและในเดือนธันวาคมนะครับขั้วโลกใต้นะจะหันเข้าหาดวงอาทิตย์ทำให้ซีกโลกใต้นะเป็นฤดูร้อนและช่วงเวลากลางวันจะยาวนานกว่ากลางคืนขณะที่ซีกโลกเหนือนะเป็นฤดูหนาวและช่วงเวลากลางวันก็จะสั้นกว่ากลางคืนนั่นเองครับผมดาวเคราะห์ดวงต่อไปนะครับมีชื่อว่าดาวอังคารนะหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Mars นะครับดาวอังคารนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กกว่าโลกเราประมาณครึ่งหนึ่งนะครับและดาวดวงนี้นะครับมีฉายาว่าดาวเคราะห์สีแดงนะครับดาวดวงนี้นะครับสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่านะฮะมีสีแดงที่สดใสและมีบรรยากาศที่ปกคลุมเบาบางมากเพียงร้อยละหนึ่งส่วนสองของบรรยากาศบนพื้นโลกนะครับดาวดวงนี้นะครับประกอบไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดนะรองลงมาก็คือแก๊สไนโตรเจนและอาร์กอนนะครับตามลำดับและมีไอน้ำเล็กน้อยนะฮะดาวอังคารนะครับมีดวงจันทร์เป็นบริวารสองดวงนะครับและดาวอังคารนะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านกิโลเมตรนะทุกๆ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีนะจะมาโคจรอยู่ใกล้โลกมากที่สุดนะครับโดยห่างจากโลกเราเพียงแค่ ห้าสิบหก ล้านกิโลเมตรเท่านั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์บางคนนะให้ความสนใจกับดาวอังคารนี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเชื่อกันว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวดวงนี้โดยมีการได้ส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจบนพื้นผิวของดาวอังคารหลายรอบแล้วนะครับผมดาวเคราะห์ดวงต่อไปนะครับมีชื่อว่าดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่าจูปิเตอร์นั่นเองนะครับดาวพฤหัสนะครับอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ห้านะครับในระบบสุริยะนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับโดยมีขนาดใหญ่กว่าโลกเราถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เท่านะครับสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่านะดาวพฤหัสนะครับอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านกิโลเมตรนะครับจากการสำรวจของยานอวกาศ Voyager นะครับค้นพบว่าดาวพฤหัสบดีนะครับมีวงแหวนเช่นเดียวกับดาวเสาร์นะแต่เป็นวงแหวนบางๆนะที่ไม่สามารถมองเห็นได้จากโลกของเรานั่นเองนะครับมีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด หกสิบสาม ดวงนะครับแต่จากการใช้กล้องโทรทัศน์นะส่องดูจะพบเพียง สิบสี่ ดวงเท่านั้นนะซึ่งถือว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีดาวเป็นบริวารมากที่สุดในระบบสุริยะเลยก็ว่าได้นะครับดาวพฤหัสบดีนะครับมีอัตราการหมุนรอบตัวเองนะสูงสุดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะนะครับเมื่อสังเกตด้วยกล้องจุลทรรศน์นะจะพบว่ามีชั้นเมฆหรือพายุหมุนอยู่บนดาวพฤหัสตลอดเวลานะครับผมและโครงสร้างส่วนใหญ่ของดาวพฤหัสบดีนะจะเป็นกลุ่มแก๊สนะครับโดยมีใจกลางของดวงดาวเท่านั้นนะที่เป็นหินนะครับผมดาวเคราะห์ดวงต่อไปนะครับมีชื่อว่าดาวเสาร์นั่นเองนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Saturn นะครับผมดาวเสาร์นะครับมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองนะรองจากดาวพฤหัสบดีนะครับและมีรูปทรงเป็นทรงกลมแป้นนะครับอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านกิโลเมตรนะครับดาวเสาร์นะครับมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำประมาณ เจ็ดสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับดาวเสาร์นะครับเป็นดาวเคราะห์ที่สวยที่สุดเมื่อมองผ่านกล้องโทรทัศน์นะครับเพราะว่ามีวงแหวนประมาณเจ็ดชั้นล้อมรอบนะและมีวงแหวนเล็กซ้อนกันอยู่นับพันวงนะวงแหวนเหล่านี้นะครับประกอบไปด้วยอนุภาคของน้ำแข็งขนาดเล็กนะซึ่งสะท้อนแสงได้ดีอีกทั้งดาวเสาร์นะครับยังมีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมดที่ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่ามีทั้งหมดหกสิบดวงนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับมีขนาดเล็กนะครับผมดาวเคราะห์ดวงต่อไปนะครับมีชื่อว่าดาวยูเรนัสนะครับหรือภาษาอังกฤษก็คือยูเรนัสนั่นเองนะครับดาวยูเรนัสนะครับหรือว่าดาวมฤตยูนะมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สามนะรองจากดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์นะครับมีขนาดใหญ่กว่าโลกเราประมาณ หกสิบสาม เท่าและดาวดวงนี้นะครับไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าดาวดวงนี้นะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตรนะครับมีวงแหวนบางๆนะครับล้อมรอบอยู่และชั้นบรรยากาศชั้นนอกนะครับส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมนะครับพื้นผิวและบรรยากาศที่ลึกลงไปนะครับของดาวดวงนี้นะจะประกอบไปด้วยแก๊สมีเทนและแอมโมเนียนะครับ การโคจรของดาวดวงนี้นะครับจะโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา แปดสิบสี่ ปีนะฮะ กลิ้งไปบนระนาบมากนะครับและดาวยูเรนัสนะครับจึงมีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ดวงนั่นเองครับผมดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายนะครับมีชื่อว่าดาวเนปจูนนะครับหรือภาษาอังกฤษก็คือเนปจูนนั่นเองครับดาวเนปจูนนะครับเรียกว่าเป็นมหาดาวแห่งสมุทรเลยก็ว่าได้นะครับสมุทรนี่ก็คือแบบทะเลน้ำอะไรพวกนี้นะเพราะว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สี่นะครับในระบบสุริยะนะและมีขนาดใหญ่กว่าโลกเรา ห้าสิบแปด เท่านะครับดาวดวงนี้นะครับมีมวลมากรองจากดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์นะครับดาวดวงนี้นะส่วนมากนะครับจะเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจนฮีเลียมและมีเทนนะครับจึงทำให้ดาวดวงนี้นะครับมีอุณหภูมิที่ต่ำมากนะเพราะว่าอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ถึง สี่พันห้าร้อย ล้านกิโลเมตรนะครับดาวเนปจูนนะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากนะครับจนขนาดที่ว่าดาวดวงนี้แม่งโคตรอุณหภูมิแบบต่ำที่สุดในระบบสุริยะเลยก็ว่าได้นะครับและดาวดวงนี้นะครับมีดวงจันทร์ทั้งหมดเป็นบริวารนะทั้งหมด สิบสาม ดวงนั่นเองครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับดาวเพื่อนบ้านของเราทั้งแปดดวงนะครับในระบบสุริยะจักรวาลนี้นะครับ
อันนี้นะคะเป็นกลุ่มดาวจักรราศีนะคะอ่ะนักเรียนก็สามารถดูตามนี้แล้วก็ลองศึกษาดูนะคะ อ่ะ เมื่อเราสังเกตดาวบางกลุ่มนะคะแล้วลองลากเส้นเชื่อมโยงดาวฤกษ์แต่ละดวงเข้าด้วยกันนะคะโดยใช้จินตนาการนะคะจะพบว่ากลุ่มดาวฤกษ์แต่ละกลุ่มนะคะมีรูปร่างที่แตกต่างกันซึ่งมีดาวฤกษ์แต่ละแต่ละกลุ่มนะคะจะมีการเรียงตัวของดาวฤกษ์ อย่างคงที่นะคะจึงทำให้มีรูปร่างเหมือนเดิมทุกคืนนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกลุ่มดาวนะคะอันนี้เป็น กลุ่มดาวนายพรานนะคะอ่ะอันนี้เราลองลากเส้นเชื่อมโยงกันนะคะก็จะได้รูปมาเป็นแบบนี้อันนี้เป็นกลุ่มดาวหมีใหญ่อ่ะ อ่ะเรามาดูนะคะความแตกต่างของดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์นะคะอ่ะดาวฤกษ์นะคะ เป็นดาวที่มีเป็นดาวที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แล้วก็ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองมองเห็นเป็นจุดสว่างนะคะมีแสงระยิบระยิบระยับ แล้วก็ ตัวอย่างดาวฤกษ์นะคะเช่นดวงอาทิตย์ดาวเหนือดาวเคราะห์ค่ะอ่าเรามาดูดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์นะคะเป็นดาวที่ไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดแสง ดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะมองเห็นเป็นแสงสว่าง นิ่งคงที่แล้วก็ไม่กระพริบค่ะอ่าตัวอย่างดาวเคราะห์นะคะเช่น ดาวศุกร์กับดาวพุธนะคะ อ่า สำหรับชั่วโมงนี้นะคะไม่มีการบ้านนะคะนักเรียนให้นักเรียนศึกษาในวิดีโอ แล้วก็ลองไปสังเกตดูดาวบนท้องฟ้านะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะจบบทเรียนแล้วค่ะพบกันใหม่คาบหน้านะคะ